เฮาก็ป่นเฮ็ดแล้วก็กับอัน ต้มมาม่าเนาะแล้วก็แจ่ว กับน้องอาเนยพร้อม
กดเลย สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้
สวัสดีพี่น้อง
อ จ้าสบายดีป้าลุงไหมล่ะ สบายดีป้าลุงไหม
ป่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮ็ดดินธรรมเฮ็ดธรรมศาสตร์เนาะถ้าแม่ไปเพิ่นไปหา
แม่ อืม เฮ็ดอัน
กิน จำเล็กๆน้อยๆ มาม่าก็กินได้อยู่ที่
ได้
บ่ได้เผ็ดดอก อืม
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อตอนถึงเที่ยงเนาะ
อันนี้ขอไก่เออ อันนี้ก็อีกถ้วยหนึ่งพี่น้องเลย
เคยพอเพชรนั่งกิน
แม่น
มันอยู่ที่นอรามถา
ป้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยขี้หาย
แม่ แม่น
ขี้หายแห้ง กลางคืนก็หายกลางเว้นก็หายบ่ได้อยู่ได้เศร้า
แล้วกินมะขาว
สบายดีป้าลุงบ่สบายเลยนะสบายดีป้าลุงงามๆนบนอบอ
อืมโอื
ม้ โอ้เฮ็ดเสืออีกเฮ็ดเสืออีก
อืม พี่เสือให้ปลาลุงเบิ่งอีก
ป้าลุงมามากินข้าวน้ำกันป้าลุง เอิ้นป้าลุงได้ไหม
มันปลาลุงไหม
เอาบ่เอิ้นป้าลุงบัด
อืม
ป้าลุงกินข้าวน้ำเนยเด้อ
เฮ็ดไม่ไงตื่นไปหาหมูสับอันนี้
แมน อยู่เฮือนเอาน้องอันเนยพี่น้องเอ้ย
มาสวัสดี แซ่บบ่ แซ่บอยุ ยังแซ่บเป็นกระโปะไว้ไหม
ถามว่า
อืม
กินรสอ่อน
อืม เป็นบุกินใส่ขาวบ่
อืม
เอามามาปนใส่ขาว
แล้วแต่ว่าหาไม่ใหญ่
อืม
เพิ่นหาไม่ใหญ่เพิ่นกำลังกินกระบุกกระบุยเพิ่นเอาข้าวมาใส่
อืม
เนาะใหญ่นะเนาะ
อืม
อืมตาเสืออีก
บ่ปิ้งอันนะเอามาปอดร้านนะปิ้งไก่นะฮะนะ
น่าจะกินบ่ข้าว
ใช่ไหม
เอากินกับป่นป่นในเฮ็ดเนาะกินกับป่นเฮ็ดเนาะ
บอกมัน
เอาแย่ได้ทำมันบ่ได้กินข้าว
แล้วบอกกิน
บ่บ่กินก็บ่กินจ้ะ นางบ่กินนางน่ะ ให้กินข้าวมื้อเดียวจบกินแต่นม อืม
<laughs> กินข้าวเมื่อไรเถอะซินนมจับ
อืม
นมจับปะเนย
จ้า
อืมนมจับ
อืม
แต่แจ้งอะไรเนาะจะคือพ้นสิโตพี่น้อง
แม่น
แต่เข้มเข้ม
ทุ่มทุ่ม ทุ่ม
แต่เข้มเข้มวะเนาะ
ทุ่ม
แต่เข้มซุป
น้ำทุ่ม
ได้อุ้มทุ่ม กินข้าวใหม่เลยพี่น้องเอ้ยข้าวก็ขาวขาว
แม่น
ข้าวเหนียว
เธอเลี้ยง เธอเลี้ยง
เออ
เจอแต่สิมาม่าเพิ่นนะ
มาม่า
ยำยำจัมโบ้
ยังบอก
อืม
อืม
รสส้ม
จำจำมา
กินมาม่าทำกันเด้อ
มาม่า
ยำยำ ยำจัมโบ้
อร่อยปะ อร่อยบอกปลาลุงเลยไหม แซ่บเด้อกินมาม่าน้ำเนยเด้อ แซ่บเนาะอันนี้ก็บ่ได้กินถึง
อืม
กินแต่ ห้ามบ่ได้กินเผ็ดเลย เขากินแบบจืดๆมาก
อืมเอาใบเพชรดอก
ซีมแดงเนาะ
แม่น สีแดงน่ากิน
แม่ น้องยังบ่ฮอดยามเดือนหนึ่งซ้ำยังฮอดยามเกี่ยวข้าวนี่ที่พุ่นไงง่องพี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วเจ้าขี่รถกาย
ตลาดก็จะมีผลหนังบ่
แม่นคนกุ้ม
ทุ่ม
สุดๆเลย
ๆคนกุ้มๆเลย
อันนี้นะเบิดมื้อยังบ่ได้นอนอันนี้
เนาะ
กินถ้วยเดียวเนี่ยพี่น้อง
มันเอามันนั่งบ่คำ
เปลี่ยนท่านั่งเปลี่ยนท่านั่นเปลี่ยนท่านี่
คำเอ้ย
เออ
มันเอามันนั่ง
อืม
ยังทุ่ม
อืม
อืมอืมครับ
ยังไม่
อืมเดี๋ยวท่วมพ่อพ่อ
พ่อพ่อ
มากินดีๆก็อร่อย
เจ้าฮอดแม่ตะลัง
อืม
โอ้ยกูหลงเห็นหอดกี่คนที่มา
อันนี้ก็ยาย
เห็นหอดกี่คนที่มาก
อืม
แม่ กินอะไร กินมาม่า
คือสายยางมันยาวๆเด้อ
ป้าน่ะบรรยายจืดนอนตารางพี่น้องเอ้ย
นะเอ้ย
เฮ้อ
เต็ม
คือสายยางมันยาวๆเด้อ
อืม
ยังแม่
อันนั้นเขาไปเปิดเฮือนเสีย
คือพุ่นพี่น้อง
โอ้ขี้พุ่น นี่จืดพนายเอาสายยางมาต่อ
มา
ให้มันยาวๆสีทนทาง
โพสิติฟโทษเนาะคือว่าถ้าสิเป็นน้ำหนักยันเลยก็พอ
นั่งอยู่ตารางก็จนบ่ได้ในก็กุ้ง
งาม ยังบ่ได้ร่มแห้งสำได้เนี่ยร่มแห้งจักสำใด
อันยังบ่ยังบ่หนาวเด้อพี่น้องเด้อ ยังร้อนคือเก่าอากาศเนาะ
มา
อากาศยังบ่ มีหัวลมออก เมื่อนี่
ออกจุ่มเมินน่ะหักบ่แห้งแล้วก็เศร้าแล้ว
เมื่อนี่แดดแดด แดดอะไรรอ
สนี่ไปเกี่ยวข้าว
อืม
แม่น้องไอ้เนยก็ไปเกี่ยว ห้ามบ่ได้ไปซอยเพิ่น
ร้อยคือบอกกินมันเบิดโอ้ยมาบายละตาย
เอาหมุนเข้าไปยังนะปลาลุงบ่เห็นได้มาเพ่มาทางเพ่
อันนี้คือตุกน้ำที่ว่าล้างไว้บ่ได้หายไปหน่อย บ่ได้กรอกน้ำใส่เนาะ อิ่มละ อิ่มละ
ตานั่งคืออยากหลับเลยเพิ่งซุ่ม
เมื่อนี้นั่งยังไม่ได้นอนเลยตอนนี้บ่ายโมงแล้ว
เมื่อวานนี่จนเซ่ ทั้งยางทั้งเซ่เมื่อวาน
โอ้ไปล้างมือไว้ไปล้างมืออยู่ซ่านไว้ บ่ล้างก็บ่ล้างค่ะเออจะไป
ออดออดพี่น้องเลย กิ๊ก เบิ่งหาในกะ
ไปสอบลงให้เห็นแต่ก้นนึ่งกึ่งดึง จิ๊กจะ ตำเห็ดกับแซ่บน้ำบริกินแต่เฮิงเลยเนาะ
มา เฮ็ดดินนั่น
อืมเห็ดดิน
ถ้าแม่นเฮ็ดไข่แห่งสิแซ่บ
จุ่มจุ่มเด้อ
อืมน้องลินเม็ดเอาเม็ดไว้นะแรมก็ได้
เอาไว้เอาไว้ ไว้นะ
ชาวเรือมาเลยเลย
กันเบียดทับกันเบียดเบียดกันเอาไว้ไว้ไว้
อืมชาวเรือมาแล้วไว้ไหม
เอามาแต่เช้าเนี่ย โอ้ย ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย เสียบ้าเฮ้ยสูงสูง
นี่มันสิขาละซาแล้วจังหน่อย
เอากันสุดท้ายร้านค้าละซาวละตายแล้วเนาะ
แม่น
จบ
จบบ่แม่
จบ จบ
กล้าว่าได้ไหนว่าจบ โอ้
เอ้ยแล้วมันก้างนั่นกระดูกมันบ่กินมันเบิดนะ
จะเลิกบด
ว่าละมันเบิดล่ะไม่แต่กระดูกมันสิคาคอเนาะ สิคาคออันไหนเนาะ หาหมอแล้วคาคอ
มันแบบอันที่บอก
อืม
เอ๊ะ บอก เฮ้อันเฮ้บอกอัน
แม่น
โอ
จักนาทีละ
้แม่ใหญ่จืดนั่น ล่ำให้ร้านฟังอยู่วนๆอยู่ตารางพี่น้องเอ้ยได้ยินบ้าง
บอกแล้วนะ
โหด
บอกแล้วคือหน้าลืมไป แต่นี่ต่อไป
แม่จืดล่ำ
อืม
ไม่ต้องหาอีกแล้ว คืนเศร้า คอยเจ้า ก็ได้ฟัง
อืมเสียงพี่น้อง
ได้ยินแต่เขานั้นเว้าว่าเจ้าไป มีไม่ใจสอง อกหักจนเป็นน้อง
ว้าออกหัก
ที่บ่ได้ลืม
มีการว่าอกหักอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่นี่ต่อไป คอยสิบอกคิดเห็นอีกแล้ว
ลานกระดูก พี่น้องเก็บแม่ก็สมมาพักควรสิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ
พอๆกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดีปะลุงไหม
ส่งบายบายปะลุง
ได้
บ๊ายบาย
พอต้อยแบบใดพอต้อยจุ๊บจุ๊บ เวลาพอต้อยอยากหายเด้พอต้อยหายเด้
ชนะ
เสียเลยอืมบายบายบายปะลุงอีก
ได้
จุบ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 ลาจุบลาจุบลาเร็ว
จุบส่งจุบส่ง
จุบลาเร็ว จุบ
จุบจุบจุบ
อื
ตุ๊บตุ๊บ
ม